ในศตวรรษที่ สิบหก ทวีปอเมริกากลายเป็นดินแดนใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวยุโรป แต่ละคนต่างก็มีเหตุผลในการเข้ามาดินแดนนี้แตกต่างกันไป บางก็มาเพื่อสำรวจ บางก็มาเพื่อหาขุมทรัพย์ บางก็มาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ในเวลาไม่ถึงร้อยปี อเมริกากลายเป็นถิ่นฐานใหม่ของชาวยุโรป และแน่นอนครับว่าการตั้งถิ่นฐานใหม่ต้องใช้แรงงานมหาศาล โดยที่ลำพังชาวยุโรปไม่ได้มีคนมากขนาดนั้น ซึ่งก็เกิดเป็นธุรกิจของคนผิวดำจากแอฟริกาข้ามทวีปไปใช้แรงงานในอเมริกา โดยในตอนแรกคนผิวดำเหล่านี้เป็นแรงงานชั้นดีที่ได้รับค่าตอบแทนและมีอิสรภาพพอสมควรเลยล่ะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความคิดของชาวยุโรปในอเมริกาและนายหน้าค้าแรงงานก็เริ่มเปลี่ยน คนผิวดำจากแอฟริกา ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแรงงานอีกต่อไป แต่ถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่เจ้าของจะใช้งานยังไงก็ได้ เหล่าแรงงานคนผิวดำที่ถูกขนมาและไม่ได้มีปากมีเสียงก็เลยเริ่มแปรสภาพกลายเป็นทาสไปในที่สุด และความคิดเหล่านี้ก็ถูกฝังไว้ใน ดี เอ็น เอ ของสังคมทวีปอเมริการ่วม สองร้อย ปี ซึ่งแม้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก สิบสาม อาณานิคมในอเมริกาเหนือจะมีการประกาศอิสรภาพจากอังกฤษและตั้งประเทศชื่อสหรัฐอเมริกาขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ที่ร่างลงในคำประกาศอิสรภาพว่าเรายึดมั่นข้อเท็จจริงเหล่านี้เป็นที่ประจักษ์แจ้งในตัวเองว่ามนุษย์ทุกคนได้รับการสรรสร้างขึ้นมาเท่าเทียมกัน แต่ในตอนนั้นข้อเท็จจริงเรื่องความเท่าเทียมอันสวยหรูนี้ไม่ได้ครอบคลุมมนุษย์ที่เป็นคนผิวดำและต้องใช้เวลาอีก เก้าสิบ ปีต่อมาที่ข้อเท็จจริงในคำประกาศนั้นจะเริ่มขับเคลื่อน ซึ่งการขับเคลื่อนนั้นก็ตามมาด้วยความขัดแย้งอย่างรุนแรงเกิดเป็นสงครามกลางเมืองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองครับ สงครามกลางเมืองเกิดจากนโยบายเลิกทาสผิวดำของอับราฮัม ลินคอล์นโดยรัฐทางเหนือต้องการให้เลิกทาสเพราะมองว่าการมีทาสเป็นเรื่องที่ป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรม แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ารัฐทางใต้ไม่ยอมให้เลิกเพราะทาสนั้นสำคัญกับการทำเกษตรของรัฐทางใต้พอความคิดไม่ลงรอยกันรัฐทางใต้จะแยกประเทศซึ่งแน่นอนว่ารัฐทางเหนือก็ต่อต้านหัวชนฝาจนต้องรบกันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และผลคือรัฐทางเหนือเป็นฝ่ายชนะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ระบบทาสในสหรัฐอเมริกาเลยถูกรื้อถอนออกไป แต่แม้สงครามกับระบบทาสจะจบลงแล้ว ความคิดด้านลบต่อคนผิวดำก็ไม่ได้เปลี่ยนไป โดยเฉพาะรัฐทางใต้ที่ยังไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยสำหรับคนผิวดำซึ่งมีกลุ่มต่อต้านคนผิวดำเกิดขึ้นหลายกลุ่มเลยทีเดียวล่ะครับ บางกลุ่มเกิดขึ้นก่อนสงคราม บางกลุ่มเกิดขึ้นระหว่างสงคราม หรือบางกลุ่มเกิดขึ้นหลังสงคราม แต่ก็ไม่มีกลุ่มไหนที่มีชื่อเสียงมากไปกว่ากลุ่มที่เกิดขึ้นในเมืองปูรัสกี เทนเนสซี และใช้ชื่อที่ค่อนข้างแปลกประหลาดว่าคูคลักแคลนนั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาไปรับชมคูคลักแคลนอุดมการณ์เร้นลับในประวัติศาสตร์อเมริกา แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจุดกำเนิดของคูคลักแคลนนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการต่อต้านสีผิวหรือเชื้อชาติเลยล่ะครับ เรื่องของเรื่องคือหลังสงครามกลางเมืองจบทหารก็ต้องพากันกลับบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าความโหดร้ายในสนามรบย่อมส่งผลต่อจิตใจทหารเหล่านี้ไม่มากก็น้อย และคนที่เข้าใจพวกเขาได้มากที่สุดก็คือคนที่ผ่านสนามรบมาเหมือนกัน นั่นจึงทำให้เกิดการรวมกลุ่มพูดคุยเพื่อบำบัดจิตใจกันและกันขึ้นมา โดยในเมืองปูรัสกีก็มีอดีตทหารหนุ่มหกคนมารวมตัวกันพูดคุยเพื่อบำบัดจิตใจกันและกันนั่นเองครับ ซึ่งพอคุยไปคุยมาก็เกิดคิดสนุกสร้างลัทธิปลอมๆขึ้น โดยใช้ชื่อเป็นภาษากรีกเพื่อเพิ่มความขลัง คือเอาคำว่าคูกลอสที่แปลว่าวงกลมหรือวัฏจักรมาใช้ แล้วตามด้วยคำว่าแคลนที่แปลว่าเผ่าหรือกลุ่ม พอมารวมกันก็จะกลายเป็นคูกลอสแคลนซึ่งออกเสียงค่อนข้างยากเลยเปลี่ยนเป็นคูคลักแคลนนั่นเองครับ โดยจุดประสงค์ของคูคลักแคลนนั้นคือการเล่นสนุกของอดีตทหารหกคนทำกลุ่มตัวเองเป็นพวกลึกลับใช้ codename ในการเรียกชื่อแต่ละคน เช่น แกลนไซครอป แกลนเมจิก แกลนเติร์ก แกลนสคริปต์ หลังจากนั้นก็มีการป่วนคนอื่น โดยเอาผ้าปูที่นอนมาคลุมตัว ใส่หมวกทรงสูงและหน้ากาก พร้อมขี่ม้าไปรอบเมืองให้ดูลึกลับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้ โดยชาวบ้านที่เห็นบางคนก็คิดว่าบ้า หรือบางคนถึงกับหลงไหล คลั่งไคล้จนพากันเข้าร่วมกับกลุ่มคูคลักแคลน ซึ่งทั้งหกคนก็รับสมาชิกใหม่เข้ามาโดย เรียกพวกนี้ว่ากลูสและจะมีพิธีกรรมรับน้องใหม่เพื่อความสนุก ซึ่งในคราวนี้แหละครับ ชื่อเสียงของกลุ่มคูคลักแคลนก็เริ่มดังกระฉ่อนไปถึงรอบเมืองข้างๆจำนวนสมาชิกก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นว่าคูคลักแคลนเป็นลัทธิเพื่อความสนุกสนานโดยเฉพาะไม่ได้จริงจังหรือมีจุดหมายที่ยิ่งใหญ่อะไร การคัดสมาชิกก็ไม่ได้เจาะไปถึงขนาดว่าคนคนนั้นมีความคิดหรืออุดมการณ์แบบไหน กลุ่มหรือลัทธิหากมีสมาชิกจำนวนมาก สิ่งที่จะยึดโยงพวกเขาไว้คืออุดมการณ์และความเชื่อของกลุ่มคูคลักแคลนซึ่งไม่มีตั้งแต่แรก นั่นจึงทำให้สมาชิกหน้าใหม่ของกลุ่มสร้างความเชื่อขึ้นมาเองแบบดื้อๆซึ่งเป็นความเชื่อในเรื่องต่อต้านคนผิวดำนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะการมาของชายที่ชื่อว่านาธานเบดฟอร์ดฟอเรสต์ซึ่งเคยเป็นแม่ทัพทหารม้าในช่วงสงครามกลางเมือง แถมยังเคยมีวีรกรรมสั่งสังหารหมู่คนผิวดำในเหตุการณ์ฟอร์ตพิวโรเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ฟอเรสต์ที่เริ่มแทรกตัวเข้ามาในกลุ่มคูคลักแคลน แถมยังมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาทำให้กลายเป็นผู้นำปลูกฝังอุดมการณ์ต่อต้านคนผิวดำในแคลนขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งสมาชิกที่สร้างความเชื่อใหม่ก็ใส่หน้ากากกับผ้าคลุมขี่ม้าตอนกลางคืนไปเคาะประตูตามบ้านคนผิวดำแล้วข่มขู่หรือขั้นทำร้ายร่างกายแบบสาหัสในแต่ละคืนไม่ซ้ำหน้ากัน ภาพลักษณ์ในตอนแรกที่คนมองว่าบ้าๆบอๆกลับกลายเป็นความพลันพรึงเมื่อตะวันตกดินผ้าปูที่นอนสีขาวหน้ากากและหมวกทรงสูงกลายเป็นสัญลักษณ์ความหวาดกลัวแบบสุดขีดภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีหลังจากที่ทหารหนุ่มหกคนก่อตั้งกลุ่มคูคลักแคลนขึ้นมา ในตอนนี้ความเชื่อและจุดหมายของกลุ่มคูคลักแคลนก็ไปไกลสุดโต่งเกินกว่าที่ทั้งหกคนจะควบคุมเอาไว้ได้แล้วและฟอเรสต์กลายเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดของกลุ่มอย่างแท้จริงภายใต้ชื่อแกรนด์วิซาร์ด จากการข่มขู่ใช้ความรุนแรงและทรมานกลุ่มคูคลักแคลนก็เพิ่มความโหดไปถึงขั้นฆาตกรรมคนผิวดำในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า โดยเหตุผลที่กลุ่มคูคลักแคลนเพิ่มความรุนแรงคือในช่วงรัฐบาลเริ่มเปิดโอกาสให้คนผิวดำสมัครเลือกตั้งในระดับมลรัฐได้ กลุ่มคูคลักแคลนเริ่มล่าคนผิวดำที่จะเข้ามาเล่นการเมืองทั้งจับมาทุบตีและแขวนคอพร้อมๆกับสร้างความกลัวให้กับชาวบ้านผิวดำที่มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าหากเลือกคนผิวดำเป็นผู้นำจะต้องพบชะตากรรมเช่นเดียวกัน วีรกรรมของกลุ่มคูคลักแคลนเริ่มมีชื่อกระฉ่อนไปทั่วประเทศถึงกับได้รับการขนานนามว่าอาณาจักรล่องหนแห่งดินแดนใต้เพราะสามารถควบคุมสภาพสังคมให้อยู่ในกำมือของตัวเองได้ ซึ่งคราวนี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลของมลรัฐทางใต้เริ่มเดินเกมปราบปรามกลุ่มคูคลักแคลนแบบจริงจังโดยออกกฎหมายต่อต้านการสวมหน้ากากขี่ม้าตอนกลางคืนพร้อมกับส่งกองกำลังมาจับสมาชิกกลุ่มคูคลักแคลนซึ่งรวบได้หลายร้อยคนเลยล่ะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ติดคุกไม่กี่สิบคนเท่านั้น พยานหรือผู้เสียหายก็ไม่กล้ามาชี้ตัวคนร้ายเพราะกลัวถูกสมาชิกกลุ่มที่เหลือตามมาคิดบัญชีตัวเองทำให้ทางการไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดคนที่ถูกจับได้ แต่หลังจากนั้นทางการก็คุมเข้มมากขึ้นทำให้กลุ่มคูคลักแคลนทำงานยากขึ้นไปด้วยซึ่งตัวของฟอเรสต์ก็ประกาศยุบกลุ่มในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และสุดท้ายวีรกรรมของกลุ่มคูคลักแคลนพร้อมสมาชิกที่เหลือก็เริ่มจางหายไปในที่สุดหลายๆคนอาจคิดว่านี่คือจุดจบของกลุ่มแล้วจริงๆแต่ในช่วงเวลานั้นใครจะรู้หรอครับว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นการคงอยู่ของกลุ่มคูคลักแคลนไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลหรือกลุ่มคนเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับอุดมการณ์อันแรงกล้าถึงแม้คนจะตายไปใช่ว่ากลุ่มจะตายตามไปด้วยเมื่ออุดมการณ์ของกลุ่มยังอยู่ในม่านหมอกของสังคมรอวันเวลาที่จะเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ได้มีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Birth of a Nation ออกฉาย ซึ่งเป็นหนังเงียบไม่มีไดอะล็อกและการพูดของตัวละคร ซึ่งหนังเรื่องนี้ใช้เนื้อเรื่องในสงครามกลางเมืองของอเมริกา โดยเรื่องราวย่อๆ แบ่งออกเป็นสอง part ด้วยกัน part ที่หนึ่ง เป็นเรื่องของสงครามกลางเมืองอเมริกา โดยมีตัวเอกคือคนขาว ซึ่งเป็นวีรบุรุษชาวใต้ ชื่อเบนจามิน คาเมรอน มีการพบรักหญิงสาวชื่อเอลซี่ สโตนแมน โดยเรื่องราวจะลากไปถึงช่วงที่อับราฮัมลินคอล์นถูกลอบสังหาร part สอง เป็นเรื่องหลังลินคอล์นถูกลอบสังหาร พ่อของเอลซี่คือออสติน สโตนแมน ซึ่งมีอำนาจในรัฐทางใต้ สนับสนุนคนผิวดำ ชื่อไซรัสลิน ให้ชนะเลือกตั้ง ทำให้เบนจามินไม่พอใจ เลยไปตั้งองค์กรคูคลักแคลนขึ้นมา และทำสงครามต่อต้านไซรัสและคนผิวดำ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้นำเสนอให้เบนจามินและกลุ่มคูคลักแคลนเป็นฝ่ายตัวดี ส่วนไซรัสและคนผิวดำเป็นฝ่ายตัวร้าย โดยเมื่อหนังออกฉายก็ถูกโจมตีอย่างหนักว่าเหยียดสีผิวและเชื้อชาติ แถมพยายามบิดให้กลุ่มคูคลักแคลนเป็นวีรบุรุษ ทั้งที่ตามประวัติศาสตร์จริงๆแล้ว กลุ่มคูคลักแคลนเป็นกลุ่มก่อการร้ายสุดโหดเหี้ยมต่างหาก แต่หากพูดถึงมุมมองการถ่ายทำนั้น The Birth of a Nation ถือเป็นหนังที่ปฏิวัติวงการภาพยนตร์เลยทีเดียวครับ เพราะมีการใช้เทคนิคในการถ่ายทำที่แปลกใหม่ ทั้งฉาก แสง สี เลยทำให้คนดูหนังมีอารมณ์จดจ่อร่วมกับหนังขาวดำที่ไร้บทพูดได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียวครับ ถึงแม้จะถูกโจมตีอย่างหนักในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่ก็ทำให้หนังถูกพูดถึงในวงกว้าง จน The Birth of a Nation กลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดในโลกในเวลานั้นนั่นเองครับ จากความขัดแย้งในสังคม เพราะผู้อพยพและกระแสของ The Birth of a Nation คูคลักแคลนรุ่นที่สองก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในที่สุด หลังหนังฉายไม่กี่เดือน ชายที่ชื่อว่าวิลเลียมโจเซฟซิลมอน พร้อมสมาชิกร่วมอุดมการณ์ สิบห้า คน ได้รับแรงบันดาลใจจากการดูหนัง สร้างกลุ่มคูคลักแคลนขึ้นมาอีกครั้ง ในเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย โดยมีจุดประสงค์ของกลุ่มรุ่นที่สองคือการต่อต้านคนผิวดำ แต่เพิ่มเติมคือการต่อต้านผู้อพยพด้วย รวมๆแล้ว ทั้งคนผิวดำ คนยิว คนเอเชีย คนสลาฟ คนละติน และคนที่นับถือคาทอลิกนั่นเองครับ แต่จุดประสงค์ที่ว่ามานั้นคือเรื่องรองครับ เพราะจุดประสงค์หลักที่ซิมมอนกับสมาชิก สิบห้า คนที่ก่อตั้งกลุ่มคูคลักแคลนขึ้นมาคือการหาเงินนั่นเองครับ ซิมมอนใช้อุดมการณ์ทั้งหลายดึงดูดให้คนเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่ม แต่ในช่วงแรกของกลุ่มเติบโตช้ามาก แถมในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สหรัฐอเมริกาก็กระโดดเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทำให้ซิมมอนต้องหยุดการขยายตัวของกลุ่มไว้ก่อน แต่จากสงครามทำให้สภาพจิตใจของคนอเมริกันส่วนใหญ่เริ่มเปลี่ยนไปโดยมองว่าเราไม่เห็นอะไรจากการไปทำสงครามที่ยุโรปก่อขึ้นเลย และแอนตี้คนต่างถิ่นมากขึ้นไปอีก และมันก็เป็นจุดที่ซิมอนใช้โฆษณาชวนเชื่อในทำนองว่ากลุ่มคูคลักแคลนจะเป็นองค์กรที่สร้างสังคมอเมริกันที่เป็นคนของอเมริกันอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็เจาะเข้าไปในใจชาวอเมริกันที่แอนตี้คนต่างถิ่น พากันมาสมัครเป็นสมาชิกของกลุ่มคูคลักแคลนนับแสนคนเลยล่ะครับ สมาชิกนับแสนก็กระจายไปตามรัฐต่างๆ ทั่วประเทศและขยายจำนวนสมาชิกออกไปอีก จนแตะระดับ หก ล้านคนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กลุ่มคูคลักแคลนรุ่นที่สองจะแตกต่างจากรุ่นแรก เพราะรุ่นแรกจะเน้นใช้กำลังและความรุนแรงสร้างความหวาดกลัวในแนวองค์กรการก่อการร้าย แต่รุ่นสองจะเน้นการโฆษณาชวนเชื่อ ขยายเครือข่ายในแนวองค์กร การเมืองเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุด โดยแอนตี้การใช้ความรุนแรง แต่ใช้วิธีประกาศสุนทรพจน์ในที่สาธารณะ การลงข่าวหนังสือพิมพ์ การเดินขบวนพาเหรด การขายเสื้อและหมวกนั่นเองครับ ซึ่งในแต่ละครั้งก็จะใช้พิธีกรรมเข้ามาโปรโมทเพื่อให้ดูขลังมากขึ้น อย่างการสวดมนต์และเผาไม้กางเขน โดยเอามาจากหนังเรื่อง The Birth of a Nation นั่นเองครับ แต่ว่าเมื่อเครือข่ายกว้างมากขึ้น กลุ่มจากส่วนกลางก็ไม่สามารถควบคุมกลุ่มจากส่วนอื่นๆได้ทั่วถึง ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก สมาชิกกลุ่มคูคลักแคลนในบางพื้นที่ก็หันไปใช้ความรุนแรงแบบรุ่นแรก โดยเฉพาะในเท็กซัสและโอเรกอน สมาชิกกลุ่มคูคลักแคลนขี่ม้าไล่ล่าจับคนผิวดำและคนต่างถิ่นมาเฆี่ยนตี ทรมาน และรุมประชาทัณฑ์พร้อมกรีดหน้าผากของเหยื่อเป็นตัวอักษร Triple K ซึ่งคราวนี้แหละครับ การใช้ความรุนแรงทำให้ภาพลักษณ์ของกลุ่มคูคลักแคลนติดลบพร้อมกับความนิยมที่ติดลบดิ่งลงกับเหวเลยก็ว่าได้ครับ จากสมาชิก หก ล้านคนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า พอมาถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กลุ่มคูคลักแคลนเหลือสมาชิกเพียงแค่ สามหมื่น คนเท่านั้นเองครับ และสมาชิกที่เหลือก็โดนทางการไล่ล่าปราบปราม พร้อมออกกฎหมายห้ามใช้สัญลักษณ์และสินค้าของกลุ่มคูคลักแคลน ทั้งเสื้อคลุม หมวกธง และการเผาไม้กางเขน ซึ่งตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา กลุ่มคูคลักแคลนเป็นกลุ่มคนที่สังคมต่อต้านอย่างรุนแรง แต่อาจเรียกได้ว่านี่เป็นจุดจบของกลุ่มคูคลักแคลนรุ่นที่สองเลยก็ว่าได้ครับ เราอาจเรียกได้ว่ารุ่นแรกเป็นกลุ่มที่ดูโหดเหี้ยมมากที่สุด รุ่นที่สองเป็นกลุ่มที่ดูยิ่งใหญ่มากที่สุด รุ่นที่สามถือเป็นกลุ่มที่ดูยุ่งเหยิงและวุ่นวายมากที่สุด ซึ่งได้เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ ที่การเมืองภายในสหรัฐกำลังร้อนระอุ ซึ่งช่วงเวลานั้นถือเป็นจุดพีคของสงครามเย็น และประชาชนของสหรัฐจำนวนไม่น้อยที่ต่อต้านรัฐบาลในเรื่องสงครามเวียดนาม รวมถึงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เกิดเหตุการณ์ในเมืองมอนโกเมอรีที่หญิงผิวดำชื่อโรซาพาร์คถูกตำรวจจับเพราะไม่สละที่นั่งบนรถบัสให้ชายผิวขาว ทำให้นำไปสู่การเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิของคนผิวดำที่ขยายใหญ่โตในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีผู้นำคือมาร์ติน ลูเทอร์คิงจูเนียร์ ทั้งการต่อต้านสงครามเวียดนามและการเรียกร้องความเท่าเทียมทำให้เกิดม็อบทั่วประเทศเป็นว่าเล่นเลยแหละครับ และภาวะที่วุ่นวายนี้แหละครับ ก็ทำให้กลุ่มคูคลักแคลนก้าวขึ้นมาผงาอีกครั้ง แต่คูคลักแคลนรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นที่แล้วนิดหน่อยนะครับ เพราะรุ่นนี้แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มย่อยๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แค่ใช้ชื่อและสัญลักษณ์ของคูคลักแคลนรุ่นก่อนเหมือนกันเท่านั้นเองครับ อีกทั้งอุดมการณ์ก็ต่างกันไป บางกลุ่มต่อต้านคนผิวดำ บางกลุ่มต่อต้านคนยิว บางกลุ่มต่อต้านคอมมิวนิสต์ บางกลุ่มต่อต้านคนละติน แต่หากพูดถึงจุดร่วมใหญ่ๆ อาจพูดได้ว่าทุกกลุ่มล้วนต่อต้านความเท่าเทียมเรื่องเชื้อชาติ รุ่นที่สามจะคล้ายกับรุ่นที่หนึ่ง คือเน้นสร้างความวุ่นวายและความหวาดกลัวโดยการฆาตกรรม ลักพาตัว ทำร้ายร่างกาย ทรมาน หรือแม้กระทั่งวินาศกรรม วีรกรรมของรุ่นที่สามเกิดขึ้นกระจายทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ครับ แต่วีรกรรมก็เน้นทำให้สังคมเกิดความหวาดกลัวมากที่สุดนั่นเองครับ อย่างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มีการวางระเบิดบ้านของมาร์ติน ลูเทอร์คิงจูเนียร์ ซึ่งเป็นการคาดการณ์ว่าเป็นฝีมือของคนในกลุ่มคูคลักแคลนนั่นเองครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คูคลักแคลนกลุ่มหนึ่งในเบอร์มิงแฮม รัฐอลาบามาวางระเบิดโบสถ์ในเมือง จนทำให้เด็กสาวผิวดำสี่คน คือ แอนดี้ คอลลิน เดไนท์ แมกแนร์ คาโร โรเบิร์ตสัน ซินเทีย เวสลีย์ เสียชีวิตนั่นเองครับ และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ชา เอ็ดดี้ มัวร์ และเฮนรี่ ดี วัยรุ่นผิวดำสองคน ถูกกลุ่มคูคลักแคลนในมิสซิสซิปปี ชื่อว่าไวท์ไนท์ลักพาตัว ตอนที่จะพบศพทั้งสองในแม่น้ำอีกสองเดือนต่อมา ในสภาพเหมือนถูกทรมานอย่างรุนแรง และในปีเดียวกัน ไวท์ไนท์ก็ลักพาตัวนักต่อสู้สิทธิคนผิวดำสามคน คือ เจมส์ชานี แอนดรูว์ กุสแมน และไมเคิล ชวเนอร์ ทำให้รัฐบาลส่ง เอฟ บี ไอ เข้ามาสืบสวนจนพบศพทั้งสามคนถูกฝังอยู่ใกล้ๆเขื่อน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า วิโอลา รุสโซ หญิงสาวผิวขาวที่ต่อต้านเพื่อความเท่าเทียมเรื่องเชื้อชาติ ถูกสมาชิกคูคลักแคลนไล่ยิงจนเสียชีวิตขณะขับรถบนทางด่วนของอลาบามา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ดาเมอร์ นักธุรกิจที่สนับสนุนคนผิวดำ ถูกไวท์ไนท์สะกดรอยและตามไปเผาบ้านจนลูกสาววัยสิบขวบของดาเมอร์เสียชีวิต และตัวของดาเมอร์เองก็โดนไฟคลอกจนสาหัส อย่างที่เราได้บอกไปครับว่ารุ่นที่สามมีความยุ่งเหยิงและวุ่นวาย เพราะเคสที่เกิดขึ้นมีการตั้งคำถามในบางเคสว่ากลุ่มคูคลักแคลนเป็นคนทำจริงๆ หรือคนที่ทำใช้ชื่อของกลุ่มมาบังหน้าเท่านั้นเอง และการให้คำนิยามของรุ่นที่สามก็ยากกว่ารุ่นก่อนๆเพราะไม่มีผู้นำหรือองค์กรตายตัว เป็นแค่กลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อต่อต้านสภาพสังคมในยุคนั้น โดยใช้เพียงความรุนแรงเป็นทางออก แต่ว่าถึงแม้อาชญากรรมที่เกิดขึ้นต่างๆ นานาจะมีความคลุมเครือ ชื่อของรุ่นที่สามกลับเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงในสังคมอเมริกันมากกว่ารุ่นอื่นๆเลยก็ว่าได้ครับ และทำให้คูคลักแคลนมีภาพลักษณ์เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่รัฐบาลต้องปราบปรามแบบจริงจัง แต่จุดจบของรุ่นที่สามไม่ได้มาจากการปราบปรามของรัฐบาลเพียงอย่างเดียว สาเหตุสำคัญกว่าคือการเกิดกลุ่มหัวรุนแรงอีกกลุ่มที่ชื่อว่า นีโอนาซีนั่นเองครับ นีโอนาซีเป็นกลุ่มสุดโต่งที่เชื่อว่าชาวอเมริกันผิวขาวคือชาติพันธุ์ที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมกว่าชาติพันธุ์อื่น โดยเอาความคิดมาจากนาซีเยอรมันที่เชื่อว่าชาวอาริยันเหนือกว่าชาติพันธุ์อื่นๆนั่นเองครับ คูคลักแคลนกับนีโอนาซีมีความคล้ายกันตรงที่โปรดคนอเมริกันผิวขาวและต่อต้านคนผิวสีอื่นๆเหมือนกันครับ แต่นีโอนาซีใช้วิธีการแบบรุ่นที่สองคือตั้งองค์กรสร้างโฆษณาชวนเชื่อเดินขบวนและเล่นการเมืองทำให้จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นจนแซงหน้ากลุ่มคูคลักแคลนในเวลาไม่ถึงสิบปีครับ เมื่อของใหม่ที่ดูดีกว่าเข้าแทนที่ของเก่าก็เริ่มตกยุคไป คนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคูคลักแคลนก็แห่ไปเข้าร่วมนีโอนาซี เรียกได้ว่าตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ก็ถือเป็นจุดจบของรุ่นที่สามเลยก็ว่าได้ครับ และในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่องรอยหรือวีรกรรมของกลุ่มคูคลักแคลนก็แทบจะจางหายไปหมดแล้ว จำนวนสมาชิกก็เหลืออยู่แค่หลักพันเท่านั้นเองครับ แต่อย่างไรก็ตาม อย่างที่ได้เห็นกันไปแล้วครับว่าการคงอยู่ของกลุ่มคูคลักแคลนนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลหรือกลุ่มคน การคงอยู่นั้นจะขึ้นอยู่กับอุดมการณ์อันแรงกล้า เพราะการผงาของคูคลักแคลนนั้นในแต่ละครั้งล้วนเกิดจากความวุ่นวายของสังคมในแต่ละยุคสมัยนั่นเองครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ